ามองนะครับในที่สุดก็ตามนะครับเราได้เห็นภาพของคุณเศรษฐาซึ่งต้องชื่นชมนะครับคุณแยมฐปณีย์นะครับที่ นะครับได้ร่วมเดินทางไปกับคุณเศรษฐาทวีสินเมื่อวานวันนี้นะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ภาพนะครับของ คุณเศรษฐานะครับซึ่งอยู่บนเครื่องบินนะครับที่ มีการเช่าเหมาลำกันนะครับของการบินไทยราคา30 ล้านนั้นเป็นภาพที่คุณฐปณีย์นะครับก็ได้ถ่ายจากการอยู่บนเครื่องบินนะครับท่านผู้ชมที่เห็นเมื่อคืนก็คงจะเห็นนะครับว่าก็จะเป็นภาพของคุณเศรษฐานั่งอยู่บนเครื่องบินนะครับซึ่ง สำหรับประชาชนอย่างผมก็โออาโอโถงไม่เบานะครับเกิดมาก็ไม่เคยนั่งที่ดินที่ เครื่องบินแบบเก้าอี้ใหญ่อย่างนี้ต้องพูดด้วยความจริงไม่เคยนั่ง business class เคยนั่งแต่ชั้นประหยัดเหมือนคนส่วนใหญ่ในประเทศนะครับแต่ว่าเป็นภาพที่คุณเศรษฐานั้นนั่ง business class นะครับไม่ได้เป็นการนั่ง first class แต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นก็ข้อครหาที่บอกว่าคุณเศรษฐานั่ง first class ก็ตกไปโดยปริยายคุณฐปณีย์ได้ถ่ายภาพบนเครื่องบินเห็นว่าไม่ใช่การนั่ง first class ไม่ใช่การนั่งชั้นหนึ่งนะครับแต่เป็นการนั่งชั้นธุรกิจนะครับชั้นธุรกิจก็คือชั้น business class หรือที่เรียกว่า BC นะครับ BC ถือว่าไม่ใช่ชั้นแพงที่สุดที่นายกนั่งได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องชื่นชมคุณเศรษฐานะครับที่ไม่นั่งชั้น first class ไปนะครับแล้วก็นั่งในชั้นธุรกิจนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ก็ต้องชื่นชมนะครับแต่ว่าก็ต้องแซวนิดนึงนะครับว่าชั้นธุรกิจแบบนายกนั่งเนี่ยนะครับสำหรับประชาชนอย่างผมเกิดมาก็ไม่เคยนั่งเหมือนกันแล้วส่วนใหญ่ที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คงไม่เคยนั่งนะครับส่วนใหญ่แค่นั่งเครื่องบินชั้น3หรือชั้นประหยัดนี่ก็รู้แล้วนะครับแต่ว่าในมุมของคนเป็นนายกนั้นไม่นั่งชั้น1นั่งชั้น ธุรกิจชั้น BC ถือว่า ก็ดีกว่าที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับแล้วก็ในการทำหน้าที่ของคุณยามนะครับก็ได้มีการ ถ่ายภาพของคุณเศรษฐาที่อยู่บนเครื่องบินแล้วก็ มีการคุยกับคุณแยมฐปณีย์ด้วยว่าระหว่างที่อยู่บนเครื่องนั้นคุณเศรษฐาก็มีการนั่งเอกสารอ่านเอกสารเตรียมความพร้อมในการทำงานตลอดเวลานะครับดังนั้นก็สยบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่านั่งบน First Class หรูหราไปโดยปริยายนะครับเพราะไม่ได้นั่ง First Class แต่ถามว่า Business Class หรูหราไหมสำหรับประชาชนทั่วไปก็หรูหราแต่สำหรับคนเป็นนายกหรือรัฐมนตรีอาจจะมองว่าไม่ใช่เรื่องหรูหราเพราะปกตินั่งชั้นหนึ่งกันนะครับคนที่เคยนั่งแต่ชั้นหนึ่งพอมานั่ง Business Class สังคมมองว่าไม่หรูหราแต่สำหรับประชาชนหรูหราก็คือหรูหราแต่ไม่ได้แปลว่าคุณเศรษฐาผิดนะครับก็ต้องชมว่าเขาก็ไม่นั่งชั้นหนึ่งนะครับเลือกที่จะนั่งชั้น Business Class นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สยบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปได้พอสมควรนะครับคุณเศรษฐาก็มีการพูดนะครับว่าในการไป UN เนี่ยก็จะมีการพบปะกับภาคเอกชนด้วยแล้วก็จะชวนเอกชนมาลงทุนที่ประเทศไทยนะครับมีการพูดว่าภาคเอกชนที่มาประชุม UN เนี่ยก็มีอีลอน มัสก์นะครับไม่แน่ใจว่าคุณเศรษฐาจะสามารถคุยกับอีลอน มัสก์ได้หรือเปล่านะครับในแง่ของดึงมาลงทุนในประเทศไทยเทสลานี่ก็เป็นบริษัทใหญ่ซึ่งก่อนหน้านี้ แคนดิเดตนายกของอนาคตใหม่คือธนาธรเคยทำธุรกิจร่วมกับเทสลาไปแล้วดังนั้นถ้าคุณเศรษฐาอยากจะคุยกับอีลอน มัสก์แล้วไม่มีช่องทางเนี่ยอยากจะให้คุณเศรษฐาโทรไปหาธนาธรแล้วก็บอกธนาธรเอกนี่พี่นิดอยากจะคุยกับอีลอน มัสก์ในฐานะที่ธนาธรนะครับในฐานะที่ไทยซัมมิตนั้นเคยผลิตชิ้นส่วนหรือว่าเคยเป็น partner กับธุรกิจของอีลอน มัสก์นั้น เอกช่วยแนะนำพี่ได้ไหมให้พี่นิดได้คุยกับอีลอน มัสก์หน่อยเชื่อว่าถ้าคุณเศรษฐาโทรไปหาธนาธรนะครับธนาธรคงยินดีแสดงความช่วยเหลืออันนี้ผมแซวเล่นๆในฐานะเป็นคนไทยด้วยกันนะครับเพราะว่าในสุดแล้วผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรหรือคุณเศรษฐานั้นทุกคนนะครับอาจจะมาจากขั้วทางการเมืองที่แตกต่างกันแต่ว่านะครับก็อยากจะเห็นประเทศไทยได้นักธุรกิจใหญ่ๆนะครับนักลงทุนรายใหญ่ๆเข้ามาคุยเหมือนกันนะครับดังนั้นก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลมีการขยับแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับก็คือเรื่องของการลดราคาน้ำมันนะครับการลดราคาน้ำมันเนี่ยนะครับก็ น้ำมันดีเซลนะครับก็สรุปแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะเหลือ 29.94 สตางค์นะครับก็คือเป็นราคาน้ำมันดีเซลที่ต่ำกว่า30 บาทนะครับ 29.94 สตางค์จะมีผลพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็ทำโดยการที่มีการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล 2.50 บาทต่อลิตรเป็นเวลา 3 เดือนดังนั้นพรุ่งนี้ดีเซลก็จะราคานะครับเหลือนะครับ B7 ก็จะเหลือ 29.94 B20 ก็จะเหลือ 29.94 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของคุณเศรษฐาในฐานะ นายกรัฐมนตรีนะครับทีนี้เมื่อเราพูดถึงเรื่องของคุณเศรษฐาในฐานะของนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเล่านะครับอย่างที่บอกท่านผู้ชมว่าปรัชญาของผมนะครับในการทำหน้าที่สื่อคือให้พื้นที่กับทุกพรรคนะครับพูดถึงบุคคลสำคัญทางการเมืองของทุกค่ายสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างเท่าเทียมกันนะครับนี่คือปรัชญาของช่องศิโรตม์ทอล์กคุณจะชอบเพื่อไทยคุณจะชอบก้าวไกลคุณจะชอบเศรษฐาคุณจะชอบพิธาคุณจะชอบธนาธรที่นี่นะครับไม่มีฝักมีฝ่ายนะครับการวิพากษ์วิจารณ์บางตอนอาจจะดูดุดันแต่เป็นการวิจารณ์ตามเนื้อผ้าในฐานะสื่อส่วนการให้พื้นที่นั้นให้พื้นที่กับทุกคนเท่าเทียมกันไม่เหมือนบางค่ายนะครับที่อาจจะมีการให้พื้นที่กับบางพรรคการเมืองเยอะแล้วก็ให้พื้นที่กับบางพรรคการเมืองน้อยหรือถ้าให้ก็ให้เพื่อเอาไว้ด่าเอาไว้โจมตีเอาไว้กระแนะกระแหนศิโรตม์ทอล์กไม่ทำแบบนั้นตาสว่างกว่าไม่ทำแบบนั้นเราเชื่อว่าทุกพรรคมีคนรักนะครับผู้บุคคลสำคัญทางการเมืองทุกคนมีคนที่เขาเป็นตัวแทนดังนั้นเราฟังทุกฝ่ายเราให้ความสำคัญกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับ เมื่อกี้ถามคุณฐปณีไปนะครับ ว่าบนเครื่องบินการบินไทยวันนั้นลำนั้นตกลงมีที่นั่ง First Class หรือไม่นะครับปรากฏว่าคุณฐปณีตอบมาเพราะผมก็เป็นคนขี้สงสัยนะครับว่าเอ๊ะคุณเศรษฐาสร้างภาพหรือเปล่าเครื่องบินมีที่นั่ง First Class แต่ไม่นั่ง Business Class หรือเปล่านะครับข้องใจไม่ใช่ข้องใจเพราะไม่เชื่อคุณเศรษฐาแต่เป็นธรรมดาของคนที่เกิดมาไม่เคยนั่ง First Class ไม่เคยนั่ง Business Class ก็เลยคิดว่าบนเครื่องบินลำนี้จะมี First Class นะครับปรากฏว่าคุณฐปณีบอกว่าไม่มีค่ะอาจารย์ลำนี้ไม่มี First Class มีแต่ Business Class นะครับดังนั้นก็สรุปเที่ยวบินนี้ไม่มี First Class นะครับตามที่คุณฐปณีบอกทุกคนก็นั่ง Business Class หมดนะครับดูประหยัดในมุมมองของนายกแต่สำหรับประชาชนอย่างผมที่ก็ Business Class ก็ไม่เคยนั่งก็ยังหรูอยู่ดีนะครับแต่ไม่ได้บอกให้นายกต้องมานั่งแบบคนธรรมดาอย่างผมนะครับเล่าให้ฟังขำๆเฉยๆว่ามาตรฐานของท่านคือ First Class เพราะฉะนั้นท่านมานั่งแบบ Business ดูดีแต่มาตรฐานคนอย่างผมเนี่ยนะครับ Business Class นี่ก็หรูแล้วเกิดมาก็ไม่เคยนั่งแบบนี้เหมือนกันนะครับไม่เป็นไรว่ากันไปตามอัตภาพนะครับ ของแต่ละคนนะครับในมุมมองทางการเมืองซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับเมื่อผมพูดเรื่องของคุณเศรษฐานะครับผมก็ต้องพูดถึงเรื่องของพรรคก้าวไกลสลับกันไปสลับกันมาเพราะเชื่อว่าแฟนก้าวไกลนะครับ14 ล้านคนก็ต้องฟังเรื่องของก้าวไกลด้วยเหมือนกันนะครับเรื่องของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเรื่องใหญ่ที่ยังคงเป็นประเด็นนะครับก็คือเรื่องของการเลือกหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับว่าในที่สุดวันเสาร์และอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ยใครจะเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับยิ่งไปกว่านั้นนอกเหนือจากใครจะเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาก็ยังเป็นเรื่องใหญ่ต่อไปว่าสรุปแล้วเรื่องของหมออ๋องนั้นจะจบอย่างไรจะปิดฉากอย่างไรนะครับกรณีหมออ๋องนั้นต้องย้ำก่อนนะครับว่าในมุมมองของหมออ๋องนั้นเขาได้อธิบายความไปอย่างครบถ้วนแล้วว่าการเดินทางไปสิงคโปร์เนี่ยนะครับเป็นการเดินทางไปดูงาน Smart Parliament นะครับแล้วในการใช้งบประมาณที่บอกว่า 1.4 ล้านนั้นเป็นการตั้งของเจ้าหน้าที่แบบเผื่อเอาไว้เผื่อเต็มแม็กคล้ายๆกับที่รัฐบาลเศรษฐาคุณเศรษฐาตั้งเรื่องไป UN 30 ล้านนั่นก็ตั้งเผื่อไว้ถึงเวลาใช้จริงอาจจะไม่ครบเรื่องนี้ต้องแฟร์กับทั้งสองฝ่ายงบคุณเศรษฐา30 ล้านนะครับ ใช้ตั้งงบเผื่อไว้ฉันใดคุณหมออ๋องก็บอกว่า 1.4 ล้านของคุณหมออ๋องนั้นก็ใช้การตั้งงบเผื่อไว้ถึงเวลาอาจจะใช้ไม่จริงฉันนั้นดังนั้นเรื่องการใช้30 ล้านเป็นเพดานนะครับ 1.4 ล้านเป็นเพดานแต่ของคุณเศรษฐาผมยังคาใจนะครับเรื่องค่าข้าวค่าน้ำบนเครื่องบินที่